กราบสวัสดีพี่พี่น้องชาว FC Mobile นะครับนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ทนะครับผมวันนี้มีอัปเดตนะครับเป็นนักเตะนะครับเป็นนักเตะกิทิโร่นะครับแล้วก็เป็นนักเตะนะครับรอมาดอนนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูนะครับว่ามีตรงไหนกันบ้างนะครับที่มีอัปเดตนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point เติม rank มัสเคลาโนนะครับนะเพิ่ม rank มัสเคลาโนนะครับผมนะร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับนะบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปนะครับหรือจะ add ไอ ดี Line ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับผู้ติดตามช่องของเรานะครับก็ครบ ห้าพัน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆน้องทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับนะทำให้ผู้ติดตามของเรานะครับครบ ห้าพัน Subscribe กันแล้วนะครับตามที่ผมสัญญาไว้นะครับคือมีผู้ติดตามครบ ห้าพัน นะครับผมจะกลับมาแจกเสื้อนะครับเป็นเสื้อนักฟุตบอลอ่าผมจะมาแจกในวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมนี้นะครับนะรอติดตามรับชมกันให้ดีนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเป็นรูปตัวอย่างนะครับในวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับให้พี่น้องนะครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับคนที่ไม่มีแจ้งเตือนนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีแจ้งเตือนอาจจะเห็นในช่วงเวลาที่ผมโพสต์นะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีแจ้งเตือนนะครับให้พี่น้องนะครับไปที่หน้าชุมชนนะครับเวลาแปดโมงเช้านะครับเวลาแปดโมงเช้าเลยหลังจากที่เกมรีนะครับนะอ่าผมจะทำการโพสต์นะครับให้พี่น้องนะครับเข้าไปคอมเมนต์ครับเป็นชื่อเล่นตัวเองแล้วก็ตามด้วยทีมที่ตัวเองชอบนะครับย้ำนะครับพิมพ์ชื่อเล่นตามด้วยทีมที่ตัวเองชอบนะครับในวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับเวลาแปดโมงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้กับพี่น้องนะครับเพื่อเปิดรับนะครับให้ทุกคนลงทะเบียนนะครับผมนะอ่าส่วนนะครับจับของรางวัลนะครับหลังจากนั้นครับผมจะปิดรับช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับนะคุณมีเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเวลาเที่ยงตรงนะครับนะหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการมาจับฉลากแล้วก็จะมาทำคลิปให้กับพี่น้องได้ชมกันอีกทีในช่วงเวลาอาอาจจะเป็นช่วงเย็นเลยนะครับนะหลังจากนั้นนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับนะให้ แอด ไอ ดี Line ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับกติกาของเรานะครับก็คือต้องเป็นผู้ติดตามช่องของเราเท่านั้นนะครับนะถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลนะถ้าเกิดว่าคุณเป็น ผู้โชคดีแต่คุณไม่ได้กดติดตามนะคุณต้องกดติดตามช่องของเราก่อนนะครับนะถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับนะ การยืนยันตัวตนนะครับนะคือแสดงหลักฐานการติดตามนะครับนะถึงจะได้รับของรางวัลเช่นกันนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับเรื่องการจับฉลากในวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับผมนะก็ เอาเป็นว่านะครับรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ชี้แจงกติกาให้กับพี่น้องได้ทราบกันอีกทีในวันที่สิบช่วงเวลาแปดโมงเช้านะครับผมนะอ่ะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้นะครับก็มีนักเตะเข้ามาใหม่นะครับเป็นนักเตะรอมาดอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ เอ่อเท่าที่ดูเลยนะครับนักเตะก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเลยนะครับนะก็เพียงแต่ว่า เอาเป็นว่านะครับที่เด่นๆเลยนะครับนะลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์เก้าสิบห้านะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้านะครับนะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เอ็ม นะครับราคาน่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อีกสักหน่อยนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ เอ็ม หรอกเดี๋ยวคนก็น่าจะขายแล้วแหละนะ คำถามนะครับว่านักเตะได้ยากไหมอาจจะยากนะครับต้องเปิดแพ็คหรือเปล่านะครับเพราะว่ากิจมันไม่มีนะครับแต่มันมาแต่นักเตะนะครับผมนะเป็นนักเตะ รอมาดอนนะครับผมนะ ลูดิเกอร์นะครับมูโกโก้นะครับอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับมูโกโก้นะครับเดมเบเล่นะครับเดมเบเล่เอ่อเดมเบเล่นะครับมาล่าง อาร์ เอ็ม นะครับถามว่าดีไหมก็ดีแหละนะค่าพลังก็ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับนะเหมือนเดิมนะ อ่าสี่ดาว skill ห้าดาวนะครับอ่าค่าพลังก็โอเคโอเคหมดนะเดมเบเล่น่าใช้นะครับเดมเบเล่น่าใช้นะครับผมนะอ่า แล้วก็ ฮาคิม ซี เอ็ก นะครับผมนะ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ ตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีความเร็วนะครับเท้า ห้าสาม พลังงาน สี่ ดาว ถ้า skill ห้า ดาวก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่นะตัวนี้เปิดบอลดีด้วยนะครับเส้นโค้งดีด้วยนะครับนะอ่ะก็ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ work rate สูงๆนะครับอ่าก็คร่าวๆเลยนะครับสี่ตัวที่น่าใช้นะครับ เฟอร์กี้นะตัวนี้ก็เก่งและก็ราคาถูกนะเฟอร์กี้นี่เป็นตัว เหมือน ตัวเก่งในภาคที่แล้วเลยนะครับในกิจ ที โอ ที วาย นะสำหรับเฟอร์กี้นะครับนะอ่า มีอัมระบัตด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบทำ full team แมนยูนะครับนะอารัมบัตนะครับผมนะ โอ อาร์ เก้าสิบนะครับนะก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับนักเตะกิจอ่าไม่ใช่กิจนะครับเป็นนักเตะรอมาดอนนะครับผมนะ ที่เหลือก็ ตัวไหลทั้งนั้นเลยนะครับตัวไหลทั้งนั้นเลยนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะแล้วก็เมื่อเช้านะครับ อี เอ ได้ทำการแจกนะครับในส่วนของของรางวัลนะครับ เป็นเอ่อ มันไม่น่าจะมีตรงนี้แล้วนะอ่ะเมื่อเช้านะเราได้รับเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเพชรแดง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรก็ซาร่านะครับซาร่า โอ อาร์ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เป็นนักเตะของ โรมาดอนนะครับผมนะก็น่าจะได้รับกันแบบฟรีๆง่ายๆทุกคนนะครับผมนะ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของนักเตะกิจฮีโร่กันบ้างนะครับนะเป็นนักเตะทีม B นะครับที่มีเข้ามานะครับก็มีเข้ามาหกตัวด้วยกันนะครับนะหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นดาวิดชิโนร่านะครับผมนะตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งนะครับเก่งเก่งแน่นอนนะสำหรับชิโนร่านะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นเฟอร์นันโดโมริโมริอันเตสนะครับผมนะโมริอันเตสนะครับผมนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับตัวนี้ก็โอ้โห ถือว่าโอเคนะครับนะค่าพลังดูดีมากๆเลยเท้าห้าสิบสี่นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับสภาพร่างกายเก้าสิบ ค่าพลังโอเคหมดนะตัวนี้ผมว่าโอ้โหมีหม่งลูกทรงพลังด้วยนะครับ ผมมองว่า head to head เล่นดีนะครับ head to head เล่นดีแน่นอนนะครับส่วน manager manager ผมว่าก็เก่งนะครับนะเพราะว่ามีพลังการทำประตูที่ดีนะครับแล้วก็มีพลังยิงที่ดีนะครับนะยิงไกลก็ถือว่าโอเคนะครับคุมตำแหน่งดีด้วยนะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าเก่งแน่นอนนะสำหรับโมริอันเตสนะครับผมนะ ต่อไปนะครับ โทมัสโบลินนะครับผมนะ อ่าเป็นตำแหน่งกองหน้า เอส ที โอ อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ ฝีเท้า เก้าสิบห้า เท้า ห้าสิบสาม นะครับพลังงาน สี่ ดาวถ้า skill move สี่ ดาวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับนะถือว่าโอเคนะครับนะครับนะพอใช้ได้นะครับผมนะ ต่อไปตำแหน่ง ซี บี นะครับนะ ราฟาเอล มาเกสนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับนะผมดูแล้วโอเคนะครับนะ การคุมตำแหน่งอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับการตั้งรับค่าพลังอะไรเนี่ยโอเคหมดนะครับสภาพร่างกาย ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับนะราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับราคาน่าจะขึ้นนะครับผมนะช่วงนี้นะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมเป็น มาคิซิโอนะครับผม โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับนะ ก็ตัวนี้เป็น ซี เอ็ม ที่เก่งนะครับเก่งเก่งมากด้วยนะครับนะคือค่าพลังโอเคหมดทุกอย่างเลยนะครับนะ work rate สูงสูงนะครับถ้า skill เป็น roulette คุณสมบัติเหนือชั้นส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลเล่นเพื่อทีมนะครับผมนะมาคิซิโอนะครับผมนะ ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ แกรี่เคฮิลนะครับผมนะอ่า ก็ โอ วี อาร์ เก้าสิบสามนะตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าดูโดยรวมแล้วนะครับค่าพลังโอเคนะครับนะพลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับ ข้อเสียก็คงเป็นเอ่อถ้า skill นะครับให้มาแค่สามดาวเองนะครับผมนะอ่าก็ไม่ได้แย่นะครับนะโหมด Manager ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นได้หมดนะครับนะแต่ เฮด ทู เฮด นี่ก็อาจจะเล่นค่อนข้างที่ยากนะครับนะสามเพราะว่าสามดาวนะครับมันเลี้ยงบอลไม่ค่อยผ่านนะครับนะอ่า ก็ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่น ถ้า skill สามดาวเก่งๆนะครับนะเล่นได้หมดนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็มีอัปเดตนะครับ หน้าใหม่นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อนักเตะกิจฮีโร่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม ตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับดามาคัสบิลลี่นะครับผมนะ ไหนเอ่ยนี่เลยนะครับนะเนี่ยดามาคัสบิลลี่นะครับผมนะตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับ ฝีเท้าหนึ่งร้อยนะครับเท้าห้าสิบสี่นะครับค่าพลังงานอยู่ที่ห้าดาวเต็มนะครับถ้า skill สามดาวนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับนะอ่า โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะสงสัยผมจะลืมทำหนึ่งวันหรือเปล่าหรือว่าลืมทำแค่อันเดียวนะครับนะเพราะว่า เอ่อ แต้มโทเค็นของผมนะครับนะเดโมโตเนี่ยมันไม่ครบนะครับหลายคนนะครับสามารถเปิดรับตรงนี้ได้แล้วนะครับนะรางวัลการรวบรวมนะครับหลายคนนะครับสุ่มนะครับบางคนก็เลือกเป็นมาสเคลโนบางคนก็เลือกเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับผมนะก็ถ้าถามว่า โอกาสที่จะสุ่ม ได้ไหม เอ่อผมว่ามันก็มีโอกาสสูงนะครับนะเพราะว่ามันเป็น โอ วี อาร์ เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเปิดได้แล้วนะครับลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับว่าเลือกมาสเคลโนอ่ะ เอาเอาเป็นว่านะครับเลือกนักเตะฮีโร่หรือมาสเคลโนหรือเลือกกล่องที่สามครับเส้นทางลูกผู้ชายนะครับคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับหน้าตรงนี้นะครับรางวัลการรวบรวมนะครับถ้าเกิดว่าใครได้รับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้เท่าที่มีก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ที่มีอัปเดตนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นนักเตะคลาเวอร์ชันนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับนะ นักเตะในนี้ก็มีนักเตะใหม่ๆเข้ามานะครับ มาคิซิโอนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ ก็สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับแล้วก็เป็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ใช้ สอง ตัว นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ด นะครับใช้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับนะ ถามว่าน่าลงทุนไหมนะครับณตอนนี้นะครับก็คือนักเตะมันไม่ได้มี อะไรที่ดูแล้วหวือหวานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะเก่าๆนะครับก็เลยอันนี้ผมไม่แนะนำให้แลกดีกว่านะครับเพราะว่าการลงทุนเราซื้อตัวไหลมานะครับบอกเลยว่าก็น่าจะราคาแพงกว่านักเตะที่เราได้มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครแลกแล้วนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าแลกนักเตะคลาเวอร์ชัน โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ได้ใครนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าขาดทุนหรือได้กำไรนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เมื่อวานนะครับผมได้ทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องการดองการเก็บตัวไหลนะครับหลายคนอาจจะงงหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะอันนี้ผมต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าบางทีนะครับผมทำคลิปแบบด้นสดนะครับคือไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับการพูดนะครับอาจจะทำให้พี่น้องสับสนนะครับผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่า หน้าแลกเปลี่ยนนะครับมันหายไปนะครับผมแนะนำว่าให้พี่ๆน้องๆนะครับนะคือไปเก็บตัวไหลนะครับพวก โอ วี อาร์ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด นะครับเป็นนักเตะกิจ ที โอ ที วาย นะครับอ่า โอเคนะเนี่ย คือณตอนนี้นะครับราคามันสูงนะครับราคามันสูงนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าราคามันลงนะครับผมแนะนำว่าให้พี่ๆน้องรีบเก็บได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าราคามันต่ำกว่า หนึ่ง เอ็ม สามารถเก็บได้นะครับนะอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็นะครับจะมีอัปเดตในส่วนของร้านค้านะครับก็คือแพ็คนั่นเองนะครับก็มีแพ็คโรมันดอนนะครับผมนะแพ็คต่างๆนะครับเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับนะ อ่าอันนี้เป็นแพ็คโรมันดอนซื้อขายไม่ได้นะครับก็คือเป็นการันตีนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบถึงเก้าสิบหก แล้วก็เป็น โอ วี อาร์ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบหก นะครับนะโอ้โหอันนี้คูณสิบเลยนะครับนะก็ใช้ เอฟ ซี Point ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี Point นะครับนะก็ถ้าเกิดว่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมนะครับนะก็ คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะหรือใครจะแอด ไอ ดี Line ก็สามารถทำได้นะครับ ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปนะครับยินดีให้บริการนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับนะเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแพ็คนะครับผม ก็สำหรับคนที่ไม่เคยเติมนะครับก็จะได้ถึง สองหมื่น เอฟ ซี Point เลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเติมเองครับก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเติมร้านนะบอกเลยว่าราคาถูกนะครับถูกมากๆนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะถ้าถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องนะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับในวันที่สิบมีนาคมนี้นะครับเวลาแปดโมงเช้านะครับเราจะเปิดให้พี่ๆน้องนะครับลงชื่อชื่อเล่นนะครับพร้อมทีมที่ตัวเองชอบนะเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะครับ จะหมดเขตนะครับเป็นเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนะ พี่ๆน้องนะครับมีเวลาตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับจนถึงเวลาเที่ยงตรงนะครับผมนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ